ฮัลโหล พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ เบสจะมารีวิวนะคะ ที่พักใกล้ๆทางขึ้นภูชี้ฟ้าเนาะ ข้างบนก็มันมีลานกางเต็นท์นะ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยสะดวก เราก็เลยหาที่พักข้างล่างนะคะ ก่อนขึ้นภูชี้ฟ้าก็จะเป็นที่นี่นะคะ ภูชี้ฟ้าอินนะคะ อยู่ห่างจากทางขึ้นประมาณกิโลเดียว นี่นะคะ ภูชี้ฟ้าอิน เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้าง ก็นี่นะคะมีเบอร์ติดต่อ ห้องพักก็เบอร์นี้นะคะ ที่พักเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะเป็นหลังๆ มีห้องเล็กห้องใหญ่ ห้องใหญ่4ท่านก็มี แล้วก็ห้องเล็ก2ท่านก็มี เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในห้องนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนบ้านพักแบบ2คนนะคะ ห้อง2คน เราก็พักห้อง1ห้อง2 ข้างในก็จะมีพัดลมไม่มีแอร์นะคะ เข้ามาก็จะมีเนี่ย มีเตียง มีพัดลมนะคะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ ห้องน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ก็ ห้องน้ำ ปกติธรรมดาเลย ห้องหนึ่งก็คืนละ500บาท มีน้ำให้2ขวด 500นะคะทุกคน รู้สึกห้องใหญ่อ่ะ4คนอ่ะ เขามีอาหารเช้าให้ด้วย 1,800 หรือไม่ก็ลองติดต่อสอบถามได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูวิว แต่ที่เนี่ยวิวสวยตอนเย็นน่ะ วิวพระอาทิตย์ตกดินสวยมาก ก็ตรงนี้แหละ นี่ก็จะเป็นวิวนะคะของที่พัก ตอนเย็นพระอาทิตย์ตกสวยมากๆเลยทุกคน ตอนนี้ก็มีหมอกฟุ้งๆ ลมเย็นสบาย โซนฝั่งนี้ก็ เดินลงมานี่ไปชมวิวได้เหมือนกัน เดี๋ยวลงไปดูสิ นี่มันก็จะเห็นวิวอีกมุมหนึ่ง นี่ อันนี้ก็จะเป็นวิวอีกมุมหนึ่ง ส่วนข้างล่าง วันนี้ไงมีบันไดเดินลงไปด้วยบันไดสวยนะเนี่ย ทำสวยเลยอะ่ะ เนี่ยทุกคนเห็นไหม วิวก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะ มาถ่ายรูปเล่นได้ ก็จะเป็นประมาณนี้ โห เดินลงไปยาวเลยอะ่ะ เนี่ย เหมือนเดินลงไปเนี่ยดูวิวดูอะไรตรงนู้นได้ ก็สำหรับใครนะคะที่จะมาขึ้นภูชี้ฟ้านะ ก็มาหาที่พักแบบราคาไม่แพงใกล้ๆทางขึ้น ก็ที่นี่ก็ได้นะคะภูชี้ฟ้าอิน ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย